โคก
ใจเวลาเปิดพระอบพบรักแล้วมา
เปิดโหลด
ยกถ้วยนี่ออกก่อน น้ำจิ้มสันผัวผัดวังดีมาเทของกูถิ่มใส่อีพิน
อันนี้ถ้วยอะ
มืออื่นตื่นมาสิมากินต่อผัดผัวเอาไปถิ่มซะ
อันนี้อะไร
ของไอ้ปู
โอ้
อันนี้ของไอ้พินมึงกระทายกูในถอกกูย่างไหนแล้วแฟนคลับก็เลยสิไล่ตาก่อน
อืม
เอาเอาละเอาน้ำโคกนี้หน่อยหน่อยหน่อย
โอ้ย
ไม่เห็นยายสงสัยมันลบแล้ว
หน่อย
เดี๋ยวกูหาให้บ่มีเห็นบ่บ่มีก็แสดงว่าลบแล้ว
ไม่มี ดูของยายพินไม่เห็น
ลบแล้ว
อันร้านน่ะมาหอดถามป้าเปิดแล้วยังมาใส่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูนี่เป็นบ้าไปเปิดยังไหวเธอ
เออ
เดี๋ยวเปิดของแม่บีก่อนนะคะ
อ่าเปิด
อันนี้ของแม่บี
มารีเป็นคนซื้อแล้วเนี่ย
โอ้ยพอดีเลยช็อกโกแลต
อืม
ช็อกโกแลตพอดีซุ่มมึงมาก <laughs> ช็อกโกแลตคริสต์มาสพอดี
อืม
พอดีพอดีเลยซุ่มมันมากก็จะได้กินเลยสองเม็ด
เพราะแม่นบอว่าจะส่งไปให้อัน
ช็อกโกแลต ส่งให้ลูกกูซะบ่เหอะ
เออ ส่งไปให้บีให้ปอนอ่ะ
อ้าวทำไมความเปิดอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็หัวทิ่ม
ไม่ใช่ มันไม่นั่น มันล็อก มันสิหัวทิ่มจะได้มันล็อกนี่
วะ
มันบริแกะโอ้ยยี่นี่กัน
เอาติ
เออ
อู้ผ้ากูเป็นบ้า
เอาหนูก็ไม่ได้ดูเนาะมันหยิบวาง
อ้าว
พอดีเลยนี่เราจะส่งไปเมืองไทยซะบ่
อันนี้ของ
ของขวัญไม่เท่าไหร่หรอกแต่ค่าส่งนะ <laughs> ค่าส่งสิมันเยอะกว่า
อ่า
มันไม่ละลายเลยยาย
บอ
อันนั้นของของแม่แม่ป
อันนี้ของแม่ปูให้ขี้มั้งนี่
ู คิม
มันกัดอ๋อให้เทียนหอม
อ๋อ
เทียนกินนั่น green tea green tea ชาเขียว
อืม
อ๋อ
ให้เทียนหอมมากพอดีสิริจุดวันนั้นคริสต์มาส
อ๋อเทียนหอม
ไหนมาดมหน่อยสิ
พอดี
หนูชอบพวกเทียนอะ
green tea หอมอยู่ กินนี่
อ่ะ
ของแม่พินก่อน ของหลานสาวสุดที่รักเอาที่หลัง
ฉีกบรรจงบรรจง
โอ้ ได้ทั้งขนมได้ทั้งเทียน
ฉีกบรรจงบรรจง
รอกินช็อกโกแลตจุดเทียน
พออย่างดี
พออะไรสั่นแต่หามึง
สั่นได้เลยสั่นเลยไหน
อะไรวะ
เอา
โอ้ กูรู้แล้ว
ถาดใส่ส้มตำติ
กูหาถาดมาอัดคลิป มันไปซื้อถาดไหน
เอาออกได้เลยเดี๋ยวมันละจะแตก เอาออกเลย
โอ้ยได้ช็อกโกแลตให้ลูกอีกแล้วพี่น้อง ยี่ห้อนี้เลยที่ลูกรอคอยเนี่ยว่าสิส่งไปให้อยู่
ส่งช็อกโกแลตไปไอ้บีกินอ้วนตายไป
ป๊อป ป๊อปแม่น ไอ้ไอ้ที่ ไอ้ที่ซื้อนี่ไม่ได้ให้แม่ใหญ่น้อยนะ ซื้อหวังไว้ให้ลูก
โอ้
โอ้
ยแล้วสันอีบีของหูที่สันปะกูสิส่งไปให้ลูกสันหูไปล่วงหน้าอีฮะมึงนี่แหละสิ่งที่พี่น้อยหาอยู่ได้แล้วบาทนี่
อ่า
แค่ว่าจานอัดคลิปเสมอของอีพิน
มันเป็นพลาสติกดีนะ
อันนี้ไม่ใช่พลาสติกนะ
เป็นกระเบื้อง เป็นกระเบื้อง
เบื้องกระเบื้องสั่งไว้
อันนี้ก็ของแม่พินแหละย่านพี่น้องเบื่อไล่นี่คุณเข้าใจบ่ก็เห็นคลิปนี่เป็นปีแล้วนี่ตามมาอยู่
กระเบื้องนะ กูสั่งอย่างดี อันนั้นนะกูสั่งเขา
อุ้ยอันนี้ห้ามใส่ของร้อนเลยมึง
ก็ไม่ใส่ส้มตำไง สวยเนาะ
เออ
ไหนยายดูสิ
แต่ว่าห้ามใส่ของร้อนเลย
มันเป็นพลาสติกก็จริงแต่มันสวย
เป็นพลาสติก
ซื้อเอาไว้ใส่ผลไม้ก็ได้
บอแล้วย่ามกูกินกับเขาวเลยนะย่ามกูกินเขาว
อ๋อ อันเดี๋ยวหนูมีไอ้ตัวนั้นให้
อะไร
มันจะเป็นเคลือบใส่ของร้อนได้
อืมสวยดีเนาะ
พลาสติกเคลือบเหรอ
หนูมีของหนู
ย่าอะไรเวลาใส่ก็จะเอาฟอยล์รอง
โอ้ยมันก็บ่งามตัวเนาะหามึงแต่มึงก็บ่ต้องไปซื้อจานที่มึงไปหาซื้อกันยามเขาจำไล่นี่ได้แล้วเนี่ยใส่เบิดปีเลยเล่นพี่น้องหูมองเก็บเดอน
อ่า
ว่าได้บักอยูหันมันก็สิมาถามว่ามึงสิไปเก็บใส่อีก
โอ้ย
อันนี้นะแบกมานี่สามอาทิตย์ละมั้งนี่แบกมาไว้เฮือน มาหอดถามกูอีกเมื่อกี้ก่อนหอดป้าเปิดแล้วเหรอยังกูไม่ได้เปิดเลยกูก็หูอยู่ว่าให้เปิดวันเกิดเอียนี่กูอย่าเพิ่งเปิดนะต้องรอเปิดเอาก็ยังว่าบ้านได้เปิดกูว่ามันซื้อกระเป๋าให้กูด้วยล่ะโอ้มันรู้ใจป้ามัน
นี่อย่าง
ที่กูเคยจมกับมันมันซื้ออยู่ในเฮือนมันแล้วมันสั่งให้
อ๋อที่อันผัดผัด
เป็นเป็นเป็นชุด
เป็นเซ็ตไง
เป็นเซตเลย เพราะว่า
ว่าขวัญป้าอยากได้สั่ง ถ้ามึงสั่งบอกป้าหน่อยนะป้าจะฝากซื้อ
เอาไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
มันสั่งจากเว็บนี่
สั่งในเวในในนั้น
อ๋อซิลิโคน
มันเป็นซิลิโคนกูจะเปลี่ยนเส้น
อุ้ยมันน่าซื้อเลยนี่
เออ
นี่ไงมันกูเห็นอีพินใช้ไง
อุ้ยมันมีหลาย เดี๋ยวที่ให้ผัวซื้อให้อยู่หรอก
มันไม่มีมันต้องสั่งในเว็บ
จริง
ให้ขวัญสั่งเอาฝันมาสั่ง
เดี๋ยว
นี่
เอา
กูเห็นในขวัญมันใส่
ไอ้กวางไอ้ฝันมันบอก
ยังมีตัวเกาะตัวหิ้วตัวห้อยอีพินมึงต้องมาจ่อให้กูคือเก่าละ
ไอ้ไอ้ขวัญมันบอกไงมันบอก
นี่มันมีตัวเจาะตัวห้อยด้วย
ไหนมันมีกี่อัน
ครบเลยหมดเซ็ตเลยนี่ไอตีคงตีไข่มีครบหมดเลย
เออไม่ตั้ง อุ้ยอันนี้ผัวหนูใส่เครื่องไปก็ซีดหมด
ขวัญบอกแม่ห้ามบอกเด้อ
ชอบล้างเครื่อง
Du öppnar utan mig, vad taskigt.
อ๋อวิ่งเต้นแต่
มีครบชุด
เนี่ย
ครบเซตเลย
Ja.
อ๋อออกมา
ขอบคุณมากนะอลิสของขวัญ
ยายเซทากวาเชอร์กูด
ทักโซมิเกต
ครบชุดอะแปรงเปิงก็มีให้
มันมีหมดเลยทำขนมเนี่ยเห็นไหม
อันนั้นนครซื้อให้ยาย
Kan jag få öppna den?
โอ้ว่าดูสกอร์เยอะละเมียตัน
เดี๋ยวปัดหน้า
จะเอาไปปัดนาบอกขอบคุณมากนะคะ
เอาไปสวินก้าเหรอ
สุขสันต์วัน เกิดจริงๆวันเกิดวันไม่ดอกแต่ปัดจัดล่วงหน้าซื่อ
Det gick sönder. Det gick sönder.
จัดลวงหน้าแต่ที่
ๆอะไรนะ
Det gick sönder.
มันบ่สนเด้อล่ะอันนี้ดึงออกเนี่ยมาตัวยาย
ไอ้ไอ้ที่แม่ยายน้อยประทับใจก็คือ
จาน
จาน
จานก็ประทับใจ
เพราะ
อันนี้ก็ประทับใจ อันนี้ก็พอดีส่งให้น้องมึงไปส่งให้น้องส่งให้ลูก
ส่งให้ลูก
ป้าดูหัวเขาเอียดพังเบิด
โอ้ อ้าวบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า